สิบโมงกว่าละ ไปกับสิบแปดโล กับชมวิวที่ผาหมักดูก วันนี้เรารวมๆแล้วจะเดินประมาณ
แนะนำคันนี้เลยนะ
ยี่สิบห้าโล เป็นอย่างต่ำ และแดดร้อนมาก
เมื่อวานผมวิ่งขึ้นตรงบันไดยาว
ต้องกางร่มอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ เดินกางร่ม
ๆผมมาจนมากก็ไม่ค่อยว่างแต่ว่าถ้าว่างก็ไป
ภูกระดึงต้องกางร่ม
ผมมา
ร้อนนะ
เดือนหน้า ขึ้นมาเจ็ดโล แล้วก็ไปทีพฤษภาเลย
หนุ่มๆเด็กๆลูกๆก็อยู่ข้างหลัง
ขวาใต้นี่ชื้นจัดผม
โอเค ไป เราออกมาแล้ว ไปผาหมักดูกก่อน แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวขวาจากผาหมักดูกไป ที่ผาลมสัก ขากลับทำไมมันเร็วจัง
น่าต้องรอดูอาการปลายฟ้าด้วย
โอเค ป่วยกันหมดเลย อากาศเปลี่ยนกันรุนแรง ไปสองกิโล อย่าออม อย่าออม มีทั้งจักรยานแล้วก็ จักรขาตัวเอง มีร่มด้วย
กินหิวหมดเลย
หนาแน่นนะคะ ไปพร้อมกันหมดอ่ะ
วัว
นู่น
กินหิวหมดไม่ได้ มีแต่กวาง ไม่กวางก็ควายป่าแค่นั้นจะมีวัวได้ไงวะ
ไปกันต่อ เดี๋ยวไปพักที่ผาหมักดูเติมน้ำหวานกันหน่อย
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามีหมูป่า
จักรยาน <laughs> ร้อนไหม ร้อนร้อน โอ้โหล้อใหญ่ด้วย ทำไม่กล้าปั่นไม่ไหว ไป พักเรียบร้อย ไปกันต่อ ผาหมักดูกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมา ชม <laughs> ค่อยมากลับ มาชมพระอาทิตย์ตกนะ ตอนนี้เราไปก่อน
มึงนี่นะกูปั่นจักรยานอย่างเดียว
พักผ่อนหายเหนื่อยแล้วก็พร้อม สองชั่วโมงแล้วกัน บ่ายโมงถึงนั่งเล่น โอ้ย ไม่ต้องรีบหรอกไปก็ร้อน เพราะว่าเราต้องกลับจากที่นั่นสี่โมงเย็นใช่ไหม เดินกลับมา
เนี่ยเอาเรื่องเหรอพี่
<laughs> คุมเดี๋ยวนี้
ผมเริ่มแดงแล้วเนี่ย
คุมเลย ว้า มีแทททูด้วย ร้อนนะจะบอกให้ เดี๋ยวเดี๋ยว เคยดู ลองหาโลชั่น ไม่มีนะคะ คุณแม่ไม่ใช่สาย beauty นะคะ
แดงแล้วอ่ะ ไม่ไหววะ
<laughs> คุณแม่ไม่ beauty นะคะ ไม่มีโลชั่นให้นะคะ
ไปก่อนเลยพี่
ใส่ก่อนใส่ก่อน
เสื้อแขนยาว
<laughs> มีแต่สายยา
อันนี้ใส่อันนี้ใส่เสื้อแขนยาวไหมครับ อันนี้ อันนี้
ดูดิมันแต่ละอันน่ะ อันนี้ยังไหวอยู่ เหมือนลานหินปุ่มเลย สวย บินโดรนก่อน อย่าไปใกล้ หวาดเสียว โอ้โห นะคะ เบื้องหลังการถ่ายทำ
ไปดิ เนี่ยได้
เออเออเอา
ปลายตีนะไม่ได้
ได้เปล่า
ไอเนี่ยได้
แม่ตัดผมออกได้ไหม
มึงก็ต้องจับกูก็ได้
เออเอาเสื้อใส่ในกางเกงก่อนเสื้อใส่ในกางเกงก่อน
ได้แล้วไม่ได้มึงบอกกูได้
เอาหนูออกไปก่อน
เข้าชาร์จทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยไม่ไม่ยอมไปถ่ายรูปให้ หนึ่งสองสามจึงจึงเดี๋ยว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 จึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันทูที่จึก จึกจึก จึก
เพื่ออะไร
สุดยอด ทำมา
เออเห็นไหม
เออ ตุ้มโอ้ โอ้โหไหนดูรูปก่อนดูเดี๋ยวเดี๋ยวถึง ผานาน้อยเดี๋ยวว่าเราจะไปกันต่อก่อน ไปกันต่อ สนสนปล่อยเด็กๆสนกันเหนื่อยเมื่อกี้ เมื่อกี้เล่นกิจกรรมถ่ายรูปเหนื่อย ผาเหยียบเมฆ มือกำขนม
ขออนุญาต
หล่นเลย นู่นนะคะเหยียบเมฆ นั่นแหละก้อนๆนั้นอ่ะเดี๋ยวต้องรออีกที เขาต้องขึ้นไปยืนบนก้อนนั้นนะ
ที่เขายิงขาเดียวกันในผ่านต้น
ใช่ มาถึงแล้วจ้า เบานี่เบานี่ โอ้ย อ่อนแรง <laughs> มัวแต่เล่นกันนะกว่าจะถึง สวัสดีพี่นกก่อน ความมือเนี่ยลูกเข้าไปเลย ไป เข้าไปเลยลูกนั่งตรงไหนก็ได้ สวัสดีค่ะมะนาวรายงานตัว พี่นก
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีประจำปี
โอเคครับหน้ามาประมาณสิบปีแล้วครับ
ยัยปีที่แล้วมะนาวมาอยู่ ค่ะวันนี้พาลูกชายมา เอาเลยชาร์จแบตได้เต็มที่เลย ลูกๆค่ะ <laughs> มา โอเคชาร์จแบต ใช่ อเมริกาโน่ที่ผาลมสักแล้วนี่ต้องจองนะคะคุณไม่จองนะคุณอดกินนะคะลูกๆบราวนี่นะคะชาไทยน่ากินมากอันนั้นอะไรเมนูอะไรคะ
เขียว
ชาเขียวนี่ว้าว
อร่อย
ถึงตรงนี้เนี่ย
อะไรก็อร่อย
อร่อยทุกอย่างสั่งข้าวยังเตรียมกินข้าวนะ อิ่มเรียบร้อย ไป เช็คอินกัน อยู่ข้างหน้านี่เองโหแดดร้อนๆเลย เดี๋ยวเข้าไป เดี๋ยวเราไปดู จักรยานที่มาที่นี่สิ เยอะแค่ไหน เออ ใครเดินไหวก็เดินมา วังกวางผาหล่มสักไปกับ เก้า สอง สิบแปด สิบแปด กิโลเมตร ใครไม่ไหว ก็เช่าจักรยานที่วังกวางมาเลยนะคะ นี่ดูดิ อันนี้คือกลับไป กลับไปเยอะแล้วนะ ไม่ใช่น้อยนะคะ อันนี้สายปั่นสายปั่นเขาก็ มาจักรยานกันนะคะ เออ มาเลย มาเลย คนนิดเดียวเอง <laughs> โอเค ไป เช็คอินกันก่อน มีคิวไหม ผาหล่มสัก จุดเช็คอินนะคะ มีคิวอยู่ มีคิวอยู่ นี่นะคะนางแบบ นางแบบอยู่ตรงนี้ คือฝั่งช่างภาพ เยี่ยม บิน โอเคป่ะ
แม่ไปก่อนเลยเลยผมปั่นจักรยานตามไป
อ๋อเหรอนี่งั้นมาถ่ายหน้าป้ายให้หน่อยดิ อันนี้มาป้ายภูกระดึงกันก่อน โอ้ย้อนแสงจริง ย้อนสุดๆเลยอะมาผาหล่มสักนะคะ อาหารกาแฟขนมน้ำหวานเพียบ ไม่ต้องกลัวอดเลยนะ กินกันให้อิ่มน้ำสำราญ ยังไม่ถึงผาหมากดูก พระอาทิตย์ก็จะตกแล้วจ้า ทำไมทริปนี้นะ เวลามันถึงแบบไม่พออ่ะ เออ เป็นเพราะว่า เราไปน้ำตกอะ ปกติเราไม่ไปน้ำตกใช่ไหม ไปชมพระอาทิตย์ ขึ้น ที่ผานกแอ่น กินข้าวแล้วเราก็เดินไปที่ ผาหล่มสักใช่ไหม แล้วก็เดินกลับมาดักดู พระอาทิตย์ตกที่ผาหมากดูก แต่ทำไมทริปนี้ เวลาไม่พอ นี่ที่เดินอยู่เนี่ยพระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ ยังไม่ถึงเลยค่ะ ทั้งๆที่ไปถึงผาหล่มสักเนี่ย ก็แค่กินข้าวถ่ายรูปเช็คอิน ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลย เวลาไม่พอนะคะ เพราะว่า เราไป เที่ยวน้ำตกนั่นเอง กว่าจะเสร็จ ภารกิจเช็คอินน้ำตกนะ สิบโมงเช้าเนี่ย แล้วเดินมาสิบเอ็ด สิบสอง บ่ายโมง บ่ายโมงกว่า สามชั่วโมง เดินเล่นๆกันมา แล้วก็เดินออกมาจาก ผาหล่มสัก ยังไม่สามโมงเย็นเลยนะ หรือเปล่า ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ ไม่ทันแล้วค่ะ นู่น พระอาทิตย์ตกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร โอ้ย ไม่ไหวแล้วค่ะ ทำไงดี เดี๋ยวเราไปนั่งพักผ่อนอยู่ที่ ผาจำศีล สักสิบนาที แล้วเราก็เดินต่อกลับไปที่แคมป์แล้วกัน วันนี้ทั้งวันเนี่ย เดินมาทั้งหมด สามสิบ กิโลเมตรแล้วนะคะ แล้วยัง ต้องไปต่อเนี่ยอีกประมาณ ห้า กิโลเมตร รูทของวันนี้นี่ ทะลุเลย สามสิบ ทะลุละ สามสิบห้า กิโลเมตรแน่นอน อากาศดีเย็นสบายแต่ว่า เหนื่อยปวดเท้าอะค่ะ โอเค ไม่เห็นพระอาทิตย์ตกจ้า ไม่ทันจ้า <laughs> บายบาย สวย เก่งมาก กับ ผ่านไปสามสิบกิโลเมตร เดิน เดินจน เท้าเนี่ย ขอเวลานอกแล้วนะ เท้าเรา ไม่ไหวแล้วครับ โอเค ไป เราเดินไม่ทันนะคะ เราเลยต้องชมพระอาทิตย์ตกตรงนี้แหละ อึ๊บ สวยมาก ไปต่อ
นี่เหรอ
มีความหวัง
หันหน้าออกมาฝั่งถนน
มีความหวัง ต้องเดินชมไป ความหวังถึงจะรีบลี แต่เราก็ยัง คงไป ไม่ได้แล้ว ดูพระอาทิตย์ในในกล้องออสโมไปแล้วกัน เพราะว่า เสียเวลา กับ น้ำตกไปเยอะไปหน่อย ฮ่าสวย ไม่เป็นไร นะ น่าจะถึงไหม อุ้ยถึงเว้ย ถึงละ โอเคเดี๋ยวจะนั่งชมที่นี่แหละ ไม่ไปถึง หมากดุกละ ไม่น่าจะทันที่หมากดุก นั่งชมอยู่ที่ ชื่ออะไรอ่ะ นั่นเดี๋ยวจะนึกไม่ออกอีกแล้ว โอเค ก็ก็ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เราชมกันที่ผาจำศีลกัน เพราะถ้าไปหมากดูกใช้เวลาอีก สิบนาทีก็ ก็ไม่ทันละสู้เก็บ เอาไว้วันหลังดีกว่า <laughs> รีบรีบ เร็ว ไป นี่ ผาจำศีล ไม่ใช่ผาจำศีลด้วย ยังไม่ถึงผาจำศีลอีก โอ้ my god ไปดูที่ไหนเนี่ย อ๋อไม่ทันละ จบแล้ววันเนี้ย ไม่ทันแล้วเรา <laughs> สวยหามุมนั่งพักอุ๊ย อันนี้คือผาจำศีล พอเห็นบ้างไหม ยังพอได้เห็น โอเค ยังพอได้เห็น เรา นั่งดูที่ผาจำศีลนี่แหละ พักเหนื่อยด้วยโอ้ยปวดขา โอ้ย รีบสุดๆโอ้ย โอ้ย โอ้ยเหนื่อย ไอ้ฉันก็ได้เห็นนะ โอเค สวยค่ะได้เห็นพระอาทิตย์ตกละสถานการณ์ทิ้งตัวนะคะ มันเหนื่อยจริงๆอ่ะเพราะว่าเรากะจะมาให้ทันแล้วมันไม่ทันน่ะ เออเนี่ยตีนไก่อะแทบตายเลยอ่ะ ดีตะคริวไม่ขึ้น สิ้นหวังละ ตอนนี้คือ ใช้ธรรมชาติบำบัด
ประมาณ
เอากล้องแม่มาหน่อยครับ กล้องแม่ไปไหนแล้วอะมือถือ
ตั้งไว้หนู
อ๋อ นะคะ เด็กๆยังเล่นอยู่แต่เรา สภาพเราคือนอนแล้วค่ะ ขอบคุณ
แม่ผมวันวันถ่ายรูปให้หน่อย
อ้าวเหรอให้แม่ถ่ายให้เหรอ
ได้ก็ได้ครับ
โอ้ เดี๋ยว